สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้นะคะทีม Giver ค่ะ ก็นำหนังสือและสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ กลับมาบริจาคให้กับคนขายของเก่า ที่ชุมชนเทพารักษ์ริมทางรถไฟจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศการนำสิ่งของมาบริจาคที่ชุมชนเทพารักษ์กันเลยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับคุณลุง
มาบริจาคสิ่งของให้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
มีเป็น
ไปเทนออกมาลุกขึ้นไป
พวกหนังสือเนาะ
แต่
เป็นพวกหนังสือเก่าเอามาให้คุณยายเอาไปขายเนาะ ได้มีรายได้เข้าครอบครัว เป็นครั้งที่สอง
อันนี้ไม่ได้ให้
คุณยายสวัสดีค่ะ <laughs> เอามาอีกแล้วมีหมาตัวน้อยด้วย มาต้อนรับ ชื่ออะไรน่ารักเชียว
มีจะลงตรงไหน
เอาลงตรงไหนดียาย ตรงเก่า
ลงตรงนี้เรียงกันอันนี้ไม่ได้ให้ กระดาษนี้จะไปย้ายบ้าน
กระดาษนี้ไม่ได้ให้แต่พวกหนังสือ
กำลังเตรียมเอาไปเก็บของจะย้ายบ้าน
ย้ายไปไหนอีกอ่ะ
ยายอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ
อันนี้จะไปใส่เครื่องมือผ้าเก็บของ มาก อันนี้อะไรนี่
ไอเป็นพวกกระจาดเอาให้ยายไปเหอะเผื่อยายใช้
อันนี้เป็น หนังสือการ์ตูน
ค่ะเอาไปขายได้ค่ะ
ถึงว่าเนี่ยเขาที่สำหรับตู้สิ
มันเป็นพวกหนังสือค่ะ
ครับ
แต่ยางก็ได้แน่
ก็ลายเป็นหนังสือการ์ตูน
จ้า
เป็นหนังสือการ์ตูน
เป็นหนังสือหมดหนูซ้อนถุงเอา เพราะว่ายามันขาดแต่ว่าถ้าฝนตกก็ต้องเอาหลบเด้อมันเป็นหนังสือหมดเลย
ในบ้านแล้ว
แมนมันสิเสียราคา
จ้า
ที่เป็นถุงแดงนั่นก็ใช่พี่แพรเป็นคนห่อ ไอ้ฟอปปี้ดิสอะไรก็ให้เพิ่นเลย เออนั่นแหละให้ ไม่รู้ว่าไปชั่งได้ไหม
เอาไปบาทเพิ่งกินก็ได้ถ้าไม่ได้
แล้วออกมาเอาแล้ว ย่างไปใส่กับไปว่าได้ ย่างกับซักไม่เตรียมปักกับไปเลย
ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแฟกก็ลองไปนั่นดูเด้อ
ย่างไปแล้ว
เครื่องแฟก ว่าไปขายเป็นของห้างเอาเนาะ มีทีวีเก่าอะไรอยู่เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาใหม่
กำลังทยอยเก็บอยู่
ทยอยเก็บอยู่ค่ะเดี๋ยวจะได้มาอีกรอบอยู่คุณยาย โอเคขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ
รูปถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งแนวนั่งครับคุณยายรับ
ได้อาเชนไปอยู่กับลุงไหม
ก็ของมาบริจาคครับให้คุณยายเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะ
ค่ะ
จ้า
ถ้าเราไปขายเองก็ไม่ไปขายครับเอามาบริจาคดีกว่า
บริจาคแล้ว
ได้บุญด้วยเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จ้า
อันไหนขายได้เป็นราย
ครับ
ทำมาค้า
ได้
ครับ
ขึ้นให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อเจ๊กับเมียก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
กล่องนี้ของเรา
ค่ะ ห่อถุงดำ
แดงเด้อมาจมไปไว้ในบ้านให้แม่นะ
ส่วนใหญ่เป็นหนังสือ เดี๋ยวอาจจะได้มาอีกอยู่ค่ะคุณยายยังเก็บบ่หมด
จ้า จ้า
ค่อยๆเก็บ
คันแข็งแรงสิไปเก็บซอยอยู่หรอก
<laughs>
ปากเรา
โอเคค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
ค่ะ